เอาละฮะสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยครับ วันนี้เราก็มาอยู่กันกับเกม Dead Rising สาม part ที่ สิบ แล้ว มาต่อจาก part ที่แล้วเลย ตอนนี้เราก็ต้องเดินทางไปที่โรงเก็บเครื่องบินนะครับผม จะได้ออกไปจากเมืองนี้กัน แล้วใครวะทันยาทันยาต้องการความช่วยเหลือ ฉันมาช่วยแล้วทันยา เคลียร์ด้วยมอไซค์แหละขี้เกียจลง ถอยยิง ถอยยิง
Thank you so much.
เรียบร้อย
Kind of restored my faith in humanity.
อืม นายเนี่ยทำให้ฉันอ่าเริ่มเชื่อในตัวมนุษยชาติมากขึ้นเนี่ยหมายถึงว่า อ่า เรียกว่าอะไรอะ Faith in Humanity
Hey! If we make it through this thing,
อะ เฮ้ยถ้าเกิดเราผ่านเรื่องนี้ไปได้ แล้วก็
We're making it through this thing.
ฮะถ้าเกิดเราผ่านเรื่องนี้ไป ได้แล้วเหรอ
I'm thinking we should hang out.
เออฉันคิดว่าเราควรไปเที่ยวด้วยกันนะ ช่างเถอะ ไปเดทเลยดี กว่า
Hey, you move pretty fast, don't
ทำไมรีบจังเลยล่ะ
Look around.
ดูรอบๆ สิไม่มีเวลาให้เสียหรอกนะ
Time to go slow.
เราต้องรีบนะ นิกตรงประเด็นเลยไปเดทเลย ไม่มีอะไรทั้งนั้น ไม่มีจีจะ cutscene
Are you okay?
เธอโอเคหรือเปล่า
Yeah, just, uh,
เออ ก็ แค่ทำให้นึกถึงความทรงจำแย่ๆน่ะ
some bad memories. Where's everybody else?
คนอื่นไปไหนหมด
Uh, finally.
ในที่สุดพวกนายก็มา สักทีโอเคนะ
You guys are okay?
Where are the others?
คนอื่นไปไหนอ่ะ
I don't know. I thought they were with you.
ไม่รู้ เหมือนกันนึกว่าอยู่กับพวกนายซะอีก
No, Red, we can't leave them, not after everything.
ไม่ได้นะเลสเราจะทิ้งพวกเขาไม่ได้
We can't. Okay.
โอเค
All right.
งั้นฉันฉันจะไป
Got one last location we can check, all right?
เช็คที่ location สุดท้ายที่ฉันพอจะเช็คได้
This plane already fueled up?
เครื่องบินพอแล้วใช่ไหม
Ready to go?
พร้อมไปแล้วใช่ ไหม
All right, now we cannot sacrifice everyone else.
เราจะเสียใคร ไปไม่ได้อีกแล้วนะ
All right? So be ready when I get back.
เตรียมพร้อมเข้าไว้ตอน ที่ฉันกลับมาแล้วกัน นิก
Nick,
นั่นคือชื่อที่เขาเรียกนายในตอนนี้กันเหรอ เราต้องไป แล้ว
we must go.
Wait, wait, you are Isabella Keyes.
เดี๋ยวเดี๋ยวคุณคืออิซาเบลล่าคีเยสนี่หว่า
I've heard rumors about
ฉันได้ยินความเกี่ยวกับคุณ
No, you don't understand.
เธอไม่เข้าใจ
What is it you have to tell me?
จะบอกอะไรเกี่ยวกับผม ล่ะ
No more hints, just out with it.
เลิก ใบ้สักทีรีบๆพูดมา
Your government
รัฐบาลของพวกคุณเนี่ย สร้างแลบขึ้นมาใกล้ๆกับหมู่บ้านของฉัน
built a lab near my village, all to make fatter cattle for your fat country to eat.
เพื่อหากำไรไป หล่อเลี้ยงประเทศของ พวกแม่งเองนั่นแหละ
And with the lab
แล้วพอแลบมาท
came soldiers from the U S Army.
หาร ของพวก ยูเอส Army ก็มาด้วย
They did what young men do.
แล้วก็ทำ ในสิ่งที่พวกผู้ชายไว้กัดมัน ทำ
They spread their seed.
Yes โหดไปทั่วเลย
And then when Doctor Barnaby discovered
แล้วก็ ดรบานามี่เนี่ย เมื่อเขาเจอผึ้งแล้ว ซอมบี้ก็ตามมา
the zombies came.
อืม ซอมบี้ เอ้ยไม่ใช่ ผึ้งคือต้นเหตุของ ซอมบี้เนี่ย
And your government
แล้วก็รัฐบาลของ คุณฆ่าผู้รอดชีวิต
killed most of the survivors so no one would tell the truth.
เพื่อที่ จะได้ไม่มีใครไปบอกความจริงเกี่ยวกับเรื่องนี้
Carlito thought it would be fitting that
คาริ โต้คิดว่ามัน น่าจะเป็นโอกาสดีที่จะส่งเด็กที่ได้
he should send the children back to the country which helped create them.
รับการทดลอง กลับไปที่ประเทศของตัวเอง อ่า
Little time bombs like your friend Diego.
เป็นระเบิด เวลาเหมือนกับเพื่อน ของนายดิเอโก้อ๋อ ส่งพวกเด็กทดลอง ไปแพร่เชื้อ
But he did not want to create something unstoppable.
แต่ว่าเขาไม่ต้องการสร้างสิ่งที่ควบคุมไม่ได้
So he made one of the orphans immune.
เขาได้ทำให้ เด็กกำพร้าคนหนึ่งมีภูมิต้านทาน นั่นก็คือเรา นั่นเอง
My God, Nick.
พระเจ้าช่วยนิก
This is you, Nick.
คนคนนั้นคือนายนิก แคปซูลชีวิตอัน
You in the little life capsule Carlito built.
สุดท้ายที่คาริโต้สร้างขึ้น
Me?
ผมเหรอ
You're what we've been waiting for.
นายคือคนที่เราตามหาเองสินะเนี่ย
You can be cured.
งั้นแบบนี้เธอก็รักษาได้สิ
Doctor Mallon wants to cure and she will do anything to get it.
ดร มาลอนเนี่ยต้องการจะ รักษาและเธอก็จะทำทุก
She's looking for you now.
อย่างเพื่อให้ได้ตัวนายมา
We must go.
เราต้องไปได้แล้ว
Well,
ก็ไม่รู้จะไป รอดหรือเปล่านะแต่ว่า
I know it doesn't look like much, but...
อืม
We must take our chances now.
เราต้องคว้าโอกาสนี้ไว้นะ นิก แอนนี่ มาช่วยทางนี้หน่อย
Okay, that's red.
เออ นั่นเลส
We need to get everyone.
เราต้องไปเอาทุกคน นิกได้โปรดละ เลด
Red?
เรด รีบมาเร็วเข้าฉันต้องการความช่วยเหลือนะ
Wait, wait!
นิกเดี๋ยวก่อนเราไม่มีเวลานะแอนนี่ อืมโดนปิดทางหนีแอนนี่มันเป็นกับดักโอ้สวัสดีครับพวกพี่ทหารไม่ได้เจอกันนานเอ๊ะแต่กูก็เพิ่งเจอมานี่หว่า เฮ้ย เชิงมวยเอ้ย มาตุบ เข้าท้องแล้วเตะซ้ำ ช่วยพวกเราไปทีนิกช่วยดีแอนนี่ ไม่นะแอนนี่ อ่ะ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 นิกลายสักสวยนี่หว่าหมายเลขสิบสอง ทำเชี่ยอะไรของมึงวะ รู้อะไรไหมมันหมายความว่าไงห้าล้านดอลลาร์สำหรับเลสไงล่ะ มึงทิ้งครอบครัวไว้จังวะไม่เอาหน้านิกกูบอกแล้วกูมันคนจริงคนจริงเชี่ยอะไรทิ้งครอบครัว กูเบื่อที่จะใช้ชีวิตแบบคนนอกรีตไปแล้วเว้ยพวกนอกคอเองตอนที่กูเห็นใบประกาศจับกูก็ได้รู้ว่ามันเป็นห้าล้านดอลลาร์ที่อยู่ใกล้มือกูที่สุดแล้ว ให้เดานะ และกูก็ได้พึ่งมาด้วย มึงคือห้าล้านดอลลาร์ของกูโอเคเรามาแลกเปลี่ยนกันไหม กูจะฆ่ามึงด้วยมือเปล่าของกูนี่แหละไอ้เวน โอ้โห งั้นก็มาลองดูกันเลย ช่วยพวกเราจากทีนิกนิกช่วยด้วยโอ้ยเลดเอ้ยคนจริงเชี่ยอะไรทำแบบนั้นวะ อะอะไร จัดการกับเครน โอเคพังเครนเรียบร้อย กินน้ำแบบคอแห้ง เรียบร้อยทางเปิด เมื่อกี้เหมือนได้ยินเสียงทหารแล้วอยู่ดีๆกล่องก็แตกหน้ากูว่าแต่ฟัก มาช่วยแล้ว นิกโอเคหรือเปล่าเออรีบหาไปจากทางที่นี่เถอะ รีบหาทางออกไปจากที่นี่แม่งขอกูเฮ้ยข้างหลังนิก อึ๊บโอ้ย มึงอะต้องมากับกูนิก ไอ้นี่ หนึ่งในครอบครัวกันเหรอฮะไม่เว้ยกูอะสายลุยเดียวเหมือนกับมึงไง ไม่เว้ย ไม่เหมือนกับกูเลยสักนิด เอาละในเมื่อนิกบอกว่าจะซัดมันด้วยมือเปล่ากูก็มือเปล่านี่แหละ สามหมัดแล้วถอย อุ้ยท่ากว้างแบบ interrupt red charge attack ก็คือจังหวะ ที่มันง้างตีสีนะ อืม เออเดี๋ยว อืมบ้องเขาให้ เดี๋ยวเดี๋ยวมันจะผิดข้อตกลงเราต้องใช้มือเปล่าอืม แต่ interrupt ที่ interrupt เป็นยังไงเออ แม่งชาร์จกู come on ได้เลย คุณทำอีเวนต์มงเขาให้ซ้ำด้วยหมัด กูแทง damage อืม อี โอ้ บางทีนั่นก็ไม่ใช่วิธีที่ฉลาดเท่าไหร่ ส้นตีน ยับยับเอากูแทงไงกูอึดไงกูแทงเลยโอ้ย เอาเลียดกูก็มาตามคำขอ โอ้ทอนกูจะโดนกูถีบทีเดียวล่วงอะไรวะ นี่ยับท้อง มีหล่นละ
What happened to you, Red?
มึงเป็นเฮียอะไรของมึงวะเลส
Everybody got
ใครๆก็มีความต้องการของตัวเองกันทั้งนั้นแหละ เว้ย
Everybody gets shit. I wanted it.
กูเองก็อยากได้ของของกูบ้างเหมือนกันวะ
My time. But you're right about one thing.
ไอ้เฮียนี่หลอน เออมึงก็พูดถูกอีกเรื่องหนึ่งนะเนี่ยถึงเวลาของมึงละ อืมโดนบทเป็นปลาหมึกบดเลย ขอบคุณครับแอนนี่ อืมแอนนี่หน้าเหวอเลย ครั้งแรกก็เงี้ย
Nick!
นิก
Annie.
แอนนี่โอเคหรือเปล่า
Yeah.
เย่ เฮ้ยต้องการกำลังเสริมเหรอเสียงของเฮมล็อกนี่
It's Hemlock's voice.
พูดมาสิว่ากูไม่ได้ยินเสียงมึงเลย ได้ตัวไอ้เด็กกำพร้ามาไหม
Uh, negative, sir.
เอ่อ negative sir
We have him cornered.
เรามีปัญหา น่ะ
Need some additional time to mop things up.
ต้องการเวลาเพิ่มในการจัดการอะไรหลายๆอย่าง เออก็ได้ก็ได้ฉันจะเพิ่มเวลาให้นายอีก มารอนน่าจะโอเคนะได้เวลาเพิ่มเนี่ย งานของเรายังไม่เสร็จ ดีการอ้าวฟังไม่จบทิ้ง เฉย
Mine isn't either.
เอองานกูก็ยังไม่จบเหมือนกัน อืมหืมงานที่ว่าคืนนี้นี่เอง ทิ้งเฮมล็อกพูดคนเดียวโถ อืมรถไข่ สีฟ้าคุ้นคุ้น
Katie!
เคที่
Katie!
เคที่
Oh my God.
พ่อ
Dad?
Honey,
ลูกได้โปรด
please. I- I'm sorry.
พ่อขอโทษ
Dad, I'm sorry.
พ่อหนูก็ขอโทษ โอ้ครอบครัวสุขสันต์เคที่แอนกินลูกไปอยู่ไหนมา
Katie Ann Green. I lost my mind when you ran away.
พ่อแทบจะเสียสติตอนที่ลูกหนีออกไป
Shit, that's real cute, ain't it?
โอ้น่ารักจังเลยนะฉันชอบ happy ending นะ
Dad, I'm,
พ่อหนูขอโทษหนูก็แค่
I'm sorry. I just, I saw what it was doing to you, the pressure to, to keep me on the edge.
หนูก็แค่เห็นสิ่งที่เขาทำกับพ่อทำให้หนูเนี่ยต้องการซอมบี้อยู่
I started to find Zombrex all the time.
ตลอดเวลา
It wrecks people, that drug. I didn't want to burden you anymore.
หนูไม่อยากเป็นภาระให้กับพ่ออีกต่อไปแล้ว
Been a burden to me.
ลูกไม่เคยเป็นภาระของพ่อเลย
It's not your fault what happened.
มันไม่ใช่ความผิดของลูกในเรื่องที่เกิดกับพ่อ
I'm the one who's the burden. I,
พ่อต่างหากที่เป็น ภาระ
I'm not proud of what I've done.
พ่อไม่ได้ภูมิใจนักในเรื่องที่พ่อทำ
God, I've been looking for you for so long.
พ่อตามหาลูกมานานเหลือเกิน
You're the man Gary works
คุณเป็นคนที่แกรี่ทำงานให้นี่
I'm not letting Annie go with some thug.
ผมไม่ให้แอนนี่ไปกับโจร
I don't give a shit if she is your daughter.
อย่างคุณหรอก ผมไม่สนด้วยหรอกว่าเธอเนี่ยจะเป็นลูกของคุณหรือ
She's not your property.
ไม่
I've been looking for my daughter for two years.
กูตา มหาลูกของกูมาสองปี
And now there's a zombie outbreak like
แต่ตอน นี้มันก็มีการระบาดของ ซอมบี้
the one that killed her.
เหมือนกับเหตุการณ์ที่ฆ่าแม่ของเธอ
You don't know what that's like. Who the hell is this?
แกไม่รู้หรอกว่ามันรู้สึกยังไงไอ้เฮี้ยนี่ใครเนี่ยนิกลามอสมึงอะใคร
Nick Ramos.
Chuck Green.
ชักกรีน
It's okay.
เออโอเคโอเค
Dad, I mean, how did, how did you find me?
พ่อ พ่อหาหนูเจอได้ยังไง
I found Gary.
พ่อเจอแกรี่
He overheard where you were going.
มันได้ยินเรื่อง ที่ว่าลูกจะไปไหน
I wanted to kill him for letting you go.
พ่ออยากจะฆ่ามันตอนที่ให้ลูกหนีไปแต่พ่อไม่เคย
Seen the fat bastard so happy.
เห็นไอ้อ้วนเนี่ยมันมีความสุขขนาด นี้เลย
Been a long time, Chuck.
นานแล้วสินะชักกลิน
Isabella Keyes.
อิซาเบลล่าคีเยสมาทำอะไรที่นี่นะ
What are you doing here? Your face.
หน้าของคุณ
Doctor Malin was always
ดอกเตอร์มาโลนเนี่ยโหดร้ายกับฉันเสมอละ
to me. At least I can still walk.
อย่างน้อยก็ยังเดินได้นะ
It is imperative that we get this man to a safe place immediately.
ตอนนี้เราต้องพา ผู้ชายคนนี้ไปที่ปลอดภัยเดี๋ยวนี้เลย
What, that little
อ่ะเดี๋ยวนะไอ้บักหำเนี่ยนะ
You're kidding me, right?
ล้อกันเล่นใช่ไหมเนี่ย
He contains within him, within his body, the cure, the antidote to the parasite.
ในตัวเขามียาต้านทาน อยู่ แอนติโดต สำหรับไอ้พวกหนอนปรสิต พวกนั้น
Come, let's get to this plane. We don't have much time.
เราต้องไปที่เครื่องบินเดี๋ยว นี้เลยเราไม่มีเวลามากนะรีบไปเถอะ
Let's do this.
เข็นมาอย่างนี้เลย
That's it. Good.
อ่าเรียบร้อยแล้ว
This plane won't fit all of us.
เครื่องบินเนี่ยเนี่ยบรรจุคนได้ไม่หมดหรอกนะ
Gary and I'll stay.
แกรี่กับฉันจะอยู่เอง
What?
อะไรนะ
We figured that we'll round up anybody who's still alive and we'll truck them out of here.
รู้เปล่า ว่าพวกเราคิดว่า พวกเราควรจะอยู่ที่นี่แล้วก็ช่วยคนที่ยังมีชีวิตอยู่
Find a way.
เดี๋ยวเราหาทางออกไปเอง
Can't leave you guys.
ผมทิ้งพวกคุณไว้ไม่ได้
You're the important one, Nick.
อืมนายเป็นคนสำคัญนะนิก โอ้ลอนด้าเป็นคนดีจริงๆเหมือนเป็นครอบครัวคนหนึ่ง
Don't ever forget you got a family right here.
อย่าลืมซะ ล่ะว่ามีครอบครัวอยู่ที่นี่อยู่นะ
Okay?
All right, come on.
เออเออมาเถอะ
Get out of here.
มาเถอะไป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 ซะไปซะ
Get out of here.
ไอ้อ้วนนี่ก็น่าจะยังหมั่นไส้เราอยู่ เออ
Do either of you even know how to fly a plane?
ขอโทษครับพ่อ เออ พวกพ่อเนี่ยรู้ใช่ไหมว่าขับเครื่องบินยังไงอืมคิดว่าเราน่าจะต้องเอ่อหาทางกันเอาเองนะเชิญครับขอบคุณครับพ่อ
Luck.
โชคนะลูก สภาพ
Buckle up, everybody.
เอาละคาดเข็มขัดให้เรียบร้อย